ครับตรงนี้เรียกว่า Cleveland Dam อ่ะเป็นรังกักเก็บน้ำสำหรับชาวแวนคูเวอร์
แหล่งกักเก็บน้ำไม่ใช่หลังหลังมันเป็นอย่างอื่น
เนี้ยมันมีสวนให้นั่งได้ และสามารถกินแอลกอฮอล์ที่นี่ได้ด้วยเขาอนุญาต
อ๋อจริง
city อนุญาตให้กินแอลกอฮอล์
ใช่
แต่ว่าต้องเป็นผู้ใหญ่เนาะเป็น adult consumption เท่านั้น
จะมีตรงนู้นอีกนะอาจารย์เป็นแบบว่าเป็นเขื่อน
เขื่อนอุบลรัตน์
เป็นเป็นปากเขื่อนของอันเนี้ยที่นี่ฝนตกเยอะ แล้วจริงๆแล้วน้ำดื่มหรือ tap water ของแวนคูเวอร์นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในน้ำที่แบบมีคุณภาพที่ดีที่สุดในในโลก
ที่ดี ที่ดีที่สุด
น้องเขาก็พาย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 ไป
ซึ่งมันบ้านเป็น very private
เออ private มาก แล้วก็ backyard เขาอะอยู่ตรงริมน้ำก็เห็นคนกำลัง
รับไม่ได้
เขาก็จะปิดถนนหมดเลย อย่างถนนเนี้ยปิดหมดเลยฮะ แล้วก็เป็น parade เดินมา parade เนี่ยก็จะมีประกอบไปด้วยแบบ corporation ใหญ่ ๆ หลาย ๆ อย่าง ที่ support Pride จริง ๆไม่ได้มีการ
เออ
Pride Watch
เออเออเออสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ PAVIN Channel นะฮะ กิจตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ North Vancouver ครับ ตรงนี้เรียกว่า Cleveland Dam อ่ะเป็นรังกักเก็บน้ำสำหรับชาวแวนคูเวอร์
แหล่งกักเก็บน้ำไม่ใช่หลังหลังมันเป็นอย่างอื่นนะคะนี่เธอนี่จิตใจโอ้ตายละ
ภาษาไทยไม่ค่อยชัด
นี่เราดาฟุกเป็นคนขับรถมาใช้เวลาขับรถจากแวนคูเวอร์นานแค่ไหน
ไม่นานเลยฮะ ก็คือข้ามสะพานมาจาก downtown ประมาณ สิบห้านาทีก็ถึงแล้ว ใกล้มากอืม
ความสำคัญของที่นี้คือนอกจากสวยงามแล้วยังเป็นเหมือนกับ reservoir ถูกไหม
Reservoir ใช่ครับ เป็นหนึ่งในสามแต่แล้วก็เป็นแหล่งน้ำสำคัญของแถวแวนคูเวอร์ใน
เออก็เป็น
น้ำดื่มน้ำประปาอะไรอย่างเงี้ย
เขตน้ำดื่มน้ำประปา
เออนี่เธอฉันลืมแขกคนนะน้องลีเธอน้องลีลี
น้องลี อัน
ที่บอกตรงฉันค่อนข้างช็อกนะคือหมายถึงว่าออกจากเมืองเนาะฟุกเนาะประมาณสิบห้านาทีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มาได้วิวแบบนี้เออ
อืม อีกมีอีกเรื่องหนึ่งฮะอาจารย์ก็คือมันมี pilot project ของที่นี่ สวนเนี้ยมันมีสวนให้นั่งได้ และสามารถกินแอลกอฮอล์ที่นี่ได้ด้วย เขาอนุญาต
อ๋อจริง
city อนุญาตให้กินแอลกอฮอล์
ใช่
แต่ว่าต้องเป็นผู้ใหญ่เนาะเป็น adult consumption เท่านั้น แล้วก็ให้กินเฉพาะเวลาที่แบบเออ park มันเปิดอะไรอย่างเงี้ยให้มากินดึกๆดื่นๆมืดๆไม่ได้
เออ
เพราะว่า park ส่วนใหญ่ในแวนคูเวอร์เนี่ย Public Park ทั้งหลายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้ให้คนนะเขาไปนั่งกินเหล้าเท่าไหร่เพราะเขากลัวแบบความวุ่นวาย
อืม
อ่ะมาตรงนี้ตรงนี้หน่อยหนึ่ง
อะไรเงี้ย
แต่พักหลังก็เนาะมีการเปิดกว้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออหลาย ๆ ครั้งมันก็โอเคนะถือว่าเป็นการพักผ่อนหย่อนใจอะไร
อืม
คือวันนี้โอเคมันเป็นมาที่หลายๆคนหยุดอย่างฟลุกเนี่ยวันนี้ก็หยุดแล้วกิจวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำก็เลยเออพาอีซันออกมาเที่ยวจริงๆเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนๆเออมาอีกสองสามคนเอาเป็นว่าอย่างนี้คลิปนี้เนี่ยจะพยายามตะเวนดูหลายๆอย่างในแวนคูเวอร์อันนี้ก็เป็นเอ่อที่แรก
จะมีตรงนู้นอีกนะอาจารย์เป็นแบบว่าเป็นเขื่อน
เขื่อนอุบลรัตน์
เป็นเป็นปากเขื่อนของอันเนี้ยครับที่เห็นน้ำไหล
โอ้ ฉันอยากรู้เหมือนกันว่าประเทศนี้เนี่ยนะโดยเฉพาะ British Columbia ซึ่งมันแน่นอนมันมันอยู่ภายใต้เออ
น้ำไหลแรง อืม
colony ของอังกฤษอ่าเพราะฝั่งนู้นเนี่ยมันของฝรั่งเศส
อังกฤษ
ในแถบนี้เนี่ยมันมีการตั้งชื่อสาธารณูปโภค
ให้เป็นชื่อของ Royal
อะไรแบบนี้หรือเปล่ามีไหม
รอยัล มีบ้างจะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่อย่างเมืองหลวงของรัฐบริติชโคลัมเบียก็ชื่อวิกตอเรียแล้วก็มาจากควีนวิกตอเรียเมื่อแบบยุคศตวรรษที่สิบเก้า
Victoria
แต่เขื่อนเขื่อนไม่มีนะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบว่าเขื่อนเขื่อนอัลเบิร์ตฉันไปหาผู้ที่สุดปลายทางของรถไฟโผล่มาคือสถานี
เขื่อนเขื่อนไม่มี เออ
King George
King George
อ๋อคิงจอร์จอ๋อ
โอ้โห ฉันได้เจอ King George เลยวันนั้นแบบว่าถึงสวรรค์เลยอะมึง
อื ม
<laughs> เอาก็อย่างนี้เดี๋ยวจะบอกว่าอันนี้เนี่ยเราเป็นคลิปรวมมิตร
อืม
นะฮะ รวมยำหลาย ๆ อย่าง
อืม
เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปตรงนี้เนี่ย เธอมีอะไรจะพูดรายละเอียดของสถานที่ตรงนี้
ตัวแม่น้ำเนี่ยครับคือเรียกว่าแม่น้ำคาปิลาโนฮะแล้วแล้วเดี๋ยว
เออ
เราอาจจะเดินไปเก็บภาพตรงนู้นมันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็นปากปากของเขื่อนเป็นกำแพงเขื่อนซึ่งมีความสูงประมาณแบบเก้าสิบเอ็ดฟีต
แล้วก็ยอดเขาพวกเนี้ยฮะเรียกว่า The Lions ตอนนี้คือหน้าร้อนเนาะหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะ
The Lion
อ่า snow cap
แล้วหิมะมันก็จะแบบเหมือนกับละลายละลายมาเป็นน้ำเนี่ยแล้วก็เราก็กินน้ำที่ละลายมาจากหิมะบนยอดเขา
เธอฉันฉันไม่รู้ว่าเธอจะมีความรู้เรื่องนี้หรือเปล่านะแวนคูเวอร์มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำดื่มไหมในแง่ของมันเกิดเกิดความขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ย
นะ อืม ไม่มีเพราะว่าที่นี่ฝนตกเยอะแล้วจริงๆแล้วน้ำดื่มหรือ tap water ของแวนคูเวอร์นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในน้ำที่แบบมีคุณภาพที่ดีที่สุดในในโลกเลย
ที่ดี ที่ดีที่สุด เฮ้ยเธอก็เขาแข่งกับเมลเบิร์นนะมึง
เออ ใช่ครับแล้วก็
เอาเป็นเล่น
คืออย่างที่เนี่ยเวลาอาบน้ำเนี่ยคือเราจะรู้สึกได้เลยว่าสบู่อะไรเงี้ยมันล้างออกหมดมันเป็น soft water ครับมันจะมีตัวตะกอนตัวอะไรน้อยมากใช่
เหมือนเอาน้ำแร่เอเวียมาอาบน้ำ
ใช่
นึ่งผัก
ไม่ได้เอามานึ่งผัก ไม่ได้เอามานึ่งผักใช่ไหมครับ
มึง สถานที่มันเกิดขึ้นที่นี่นะมึง ที่เราอยู่นอร์ทแวนคูเวอร์
ครับ
เออมีราชนิกูลของไทยมาซื้อที่ที่นี่
ท่านชอบนึ่งผักด้วยน้ำ
เอาใช้ น้ำเอวิอง
เอเวียงเอเวียง
ยี่สิบพวกเธอนี่เอางี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะเออหยุดตรงนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวจะไปโผล่ตรงเขื่อนแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพตรงเขื่อนมาให้ดูนะครับ
อืม ครับ ครับ
อ่ะเรามาโผล่โผล่อีกจุดหนึ่งแล้วฮะ ตรงนี้เรียกว่า
Deep Cove อาจารย์เรียกว่า
Deep Throat อ่าไหนไหนเล่าหน่อยสิใครเล่าหน่อยว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรไง
อยู่ที่ North Vancouver ครับเป็นอีกฟากหนึ่งของเมืองแล้วก็เป็นอีกย่านหนึ่งที่เรียกว่ามีราคาอสังหาริมทรัพย์ที่ค่อนข้างสูงนะฮะ
เออ
เออจะมีบ้านแบบริมน้องริมน้ำ
มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นไล่ระดับภูเขาฮะแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนกับเขาสูงใครขึ้นไปได้แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นท่าเรือมารีนาที่แบบเนี่ยคนมีกระตังเขาก็เอาเรือมาจอดจอด
อืมอืม อืม ครับ อืม เขาจะได้แบบว่า privacy เยอะแล้วด้วยด้วยความที่แบบบ้านมันแบบ
ใช่ แล้วคน
privacy เยอะเนาะ
เออ
บางทีอ่ะบ้านมันก็ถูกเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมบางอย่าง
อุตสาหกรรมบางอย่าง
ถ้าใครจำได้น้องพล เออ น้องพลเนี่ยเคยมาออกรายการเรานะฮะ แล้วก็ไปเที่ยวกับเราที่คาลการีน้องพลตอนนี้ก็มาอยู่แวนคูเวอร์ละ น้องพลกลับไปละอ่ะแต่เผอิญว่าน้องพลเคยมาเดินเดินเล่นแถวนี้อ่ะเธอเล่า
คือแถวเนี้ยมันก็จะมีให้เช่าเรือคายักหรือว่าเป็นแบบ paddle boarding ก็เนี่ยไปเนี่ยเล่นอยู่ในน้ำเนี่ยซึ่งมันเป็นทะเล อันนี้เป็นทะเลนะฮะไม่ได้เป็นแบบว่าแม่น้ำนะ คือลงไปน้ำเค็ม แล้วมันเปิดไปถึงทะเลแปซิฟิก แต่ว่าเนี่ยเขาเขาผัดพายพายไปตรงเนี้ยแล้วมันจะมีบ้านอยู่ไกลๆนู้นน่ะแล้วมันมีอ้อมไปข้างหลังนั้นอีกนะฮะก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้านคนแล้วน้องเขาก็พาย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 ไป
ซึ่งมันบ้านเป็น very private
เออ private มาก แล้วก็ backyard เขาอะอยู่ตรงริมน้ำก็เห็นคนกำลังถ่าย adult film กันอยู่
หนังโป๊อยู่โธ
รับไม่ได้รับไม่ได้
่
เราก็บอกน้องว่าทำไมเธอไม่เข้าไปในเฟรมเขาด้วยล่ะ
ไม่มีอะไรเกิด
<laughs> แต่น้องเขาหายไปสองชั่วโมงเลยนะอาจารย์เรา
อันนี้มั่วอันนี้มั่วเหรอเออแต่สรุปว่าน้องเขาไม่ได้เข้าไปอยู่ ก็ไม่ได้ไม่เข้าไปในเฟรมของเขานะ
ยังหาไม่เจอนะ เดี๋ยวถ้าเจอจะยังเอาแปะลิงก์มาแปะในคอมเมนต์
กิดบอกว่าตรงนี้มันเป็นย่านค่อนข้างคนรวยถึงไม่น่าจะไม่เคยมาแล้วเพราะพวกแกมาอยู่บ้านคนจนฉันถึงไม่เคยมาเลยอีห่า
อยู่อย่างพอเพียง
<laughs> winter ตรงเนี้ยคนเยอะไหม
ไม่เยอะมา summer ครับ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็เป็น
มันคนจะมา
คน summer เนี่ยเขาจะมาเล่นแบบอาว่ายนงว่ายน้ำเอ่อพายคายัก
ช่วงนี้
ตรงนี้มีร้านโดนัทอร่อยโดนัท
ก็
อืม
ขึ้นชื่อ
อืม
เออนี่มันเป็นความมหัศจรรย์ของแวนคูเวอร์มากนะ คือ คือขับออกจากในเมืองเนี่ยไม่นานเลยก็เจอธรรมชาติ
อืม
เอาจริงเนี่ยที่ชอบแวนคูเวอร์เนี่ยเพราะมันมีความคล้ายคลึงกับซิดนีย์มาก คือเคยพูดในหลายโอกาสแล้วว่าอย่างคนที่อยู่ซิดนีย์เนี่ยอิจฉาอิจฉาคือเธอแป๊บหนึ่งนะอยู่ในกลางเมืองนะกิจเนาะ
อืม อืม
ขับรถไปข้างหน้าเธอไปเจอธรรมชาติเลยแล้วมันเป็นธรรมชาติที่ซีเรียสมาก ไม่ใช่ธรรมชาติแบบปลอมๆอ่ะ
อืม
คือเธอไป beach ก็ได้ไปภูเขาก็ได้ คือเพราะซิดนีย์มันก็เลย
อืม
เออไม่รู้สำหรับเราเราชอบมาก นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ life work balance ค่อนข้างดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บภาพเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะกลับมาสถานที่ท่องเที่ยวต่อๆไปนะครับอ่ะอันนี้เป็น location ที่ สาม ของวันนี้ แต่ที่วันนี้อยากมาเป็นพิเศษเนี่ยแล้วเอออันนี้มันเป็นการเยือนบ้านเก่า เพราะว่าตอนอัดคลิปกับฟลุกเนี่ยเมื่อตายแล้วกี่
หนึ่งปีที่แล้ว
มากกว่านั้นป่ะอ่ะอย่างนั้นคือเรามาอัดตรงนี้เดวี่ถ้าใครจำได้นะเดวี่อ่ะบอกฟลุกหน่อยว่ามีความสำคัญยังไงในในแง่ของการเป็น
เออเออ
แอล จี บี ที คิว
ก็ตรงนี้เป็นถนนหลักของ neighborhood ตรงนี้ ซึ่ง neighborhood ตรงนี้ชื่อ West End
เออเดวี่นะอ่ะจะให้เดินมานิดนึงคืออ่าถ้าเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นทางเท้าก็เป็นลายสีสีอ่าสายลม
นะฮะ ใช่แล้วเป็นสายรุ้ง
แล้วถ้าใครเห็นผนังข้างหลังเนี่ย Pride เธอ
This is Pride Week
เออ นี่คือใช่สัปดาห์ของ Pride ที่นี่ เออ ฉันโชคดีมากฟลุกคือ ฉันจะได้มาอยู่งาน Pride ที่นี่
ถูกต้อง
งาน Pride ที่นี่มันจะเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะ แต่ว่าคลิปนี้คงเก่าไปแล้วตอนออก
อืม
แต่กำลังจะบอกว่า เออ นี่เป็นครั้งแรกนะที่มีโอกาสได้มาร่วมงาน Pride ที่แวนคูเวอร์ ยังนึกภาพไม่ออกเลยว่าเป็นยังไง เธอเคยมางาน Pride ที่นี่ปะ
เคยมาครั้งสองครั้งนะอาจารย์ก็
เป็นไงบ้างเล่าบรรยากาศให้หน่อยดิ
เขาก็จะปิดถนนหมดเลยอย่างถนนเนี้ยปิดหมดเลยฮะแล้วก็เป็นพาเหรดเดินมาพาเหรดเนี่ยก็จะมีประกอบไปด้วยแบบ corporation ใหญ่ๆ หลาย ๆ อย่างที่ support Pride จริง ๆไม่ได้มีการ
เออ
Pride Watch
เออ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  in a way ที่อยากมาเดินตรงนี้เนี่ยนอกจากเราจะกลับมาสู่บ้านเดิม อยากให้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการการเตรียมตัว preparation ของงาน Pride ข่าวว่าตรงเนี้ยวันอาทิตย์เนี่ยเขาจะบล็อกหมดเลยใช่ป่ะ
บล็อกคือไม่ได้แค่ถนนนี้ครับมันบล็อกแบบมันแบบเป็นขดๆอ่ะก็คือเป็นแบบเป็นวงกลมแล้วเขาก็เหมือนกับให้มันจะมีจุดที่พาเหรดเริ่มแล้วก็แห่แห่แห่ไปเรื่อยๆแล้วก็มีจุดที่มันเป็นใกล้ๆตรงทะเลด้วยฮะตรง English Bay
งานเริ่มประมาณช่วงไหนของวันฟลุกฟุกรู้ป่ะ
ความจริงเริ่มแต่เช้าเลยฮะก็คือเริ่มแต่สิบโมงเก้าโมงสิบโมงเนี่ยเขาก็เริ่มตั้งรอแล้วแล้วพอเนี่ยประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยเขาก็เริ่มเดินมันก็จะเป็นแบบว่าเออขบวนนี้หนึ่งสองสามสี่ไล่ๆไปเรื่อย
เออ เอาสิแต่ peak มันช่วงไหนคือ peak ช่วงบ่ายป่ะ
ๆน่าจะเป็นเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายๆฮะ
แล้วก็สองสามสี่ชั่วโมงก็ว่าไป
ก็เริ่ม wrap up ใช่
เออเสียดายคือได้มีโอกาสร่วมนะก็ดีใจ แต่ว่าฉันดันต้องกลับญี่ปุ่นคืนวันนั้นเลย
คือนั้นเลย
นี่ใครๆก็รู้ว่าพวกที่มางาน Pride เนี่ยสามารถ pick up
ไม่ได้มาแค่งานอย่างเดียว
มึง <laughs> มันจะ pick up เออนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยก็เออเอาล่ะช่างมันเว้ยใช่จริงๆตรงนี้มันก็คือสีสันของของ West End แหละ ปกติเธอเธอฉันก็มาอยู่บ้านกิจ แล้วบ้านกิจเขาอยู่ใน
อืม
West End จริงๆบ้านกิจเนี่ยอยู่จากตรงนี้เนี่ยสองสามถนนเอง
ใช่แล้ว
เออแต่รอบนี้ไม่ได้พักบ้านกิจนะ รอบนี้คือได้ไปอยู่ที่อื่นแต่ก็ยังนึกถึง
มี
West End อยู่ แล้วก็ยังได้เข้ามาบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินผ่าน อันนี้อันนี้อันนี้
นี่มุมสวยครับ
อะไรใช่ไหมให้ดูให้ดูให้ดู เอาเป็นอย่างนี้ นอกจากเธอจะมีอะไรแทรกตรงเรื่องงาน Pride ป่ะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาของที่แวนคูเวอร์ครับผมเมืองอื่นก็จะแตกต่างไปที่แวนคูเวอร์จะเป็นช่วงสัปดาห์เออ
เออ
weekend แรก
แล้วเธอฉันต้องยอมรับว่าตอนนี้อากาศแวนคูเวอร์ดีมาก เอาล่ะสองวันนี้ก็อาจจะมีฝนตกนะ แต่นี่เป็นครั้งแรกนะที่เดินทางมาแวนคูเวอร์ในช่วงหน้าร้อน ก่อนหน้านี้ยังไม่มีบุญเลยคือมาแต่หน้าหนาว
อืม
เออ แล้วการจัดงาน Pride ในอากาศที่มันดีเนี่ยมันเลิศมาก และอย่างที่ฟลุกพูดคือถนนเส้นเนี้ยหมายถึงว่าใน West End มันจะไปมันส่วนหนึ่งจะไปเอนตรงทะเลพอดี ก็คือเป็น English Bay โอ้โหเธอบรรยากาศมันดีมากๆ
อืม
เอางี้ดีกว่างั้นเดี๋ยวเราก็ให้มาดูสถานที่คร่าวๆก่อนจัดงาน วันงานจะมาเดี๋ยวจะจะทำคลิป แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไว้เรากลับมารอดูวันงานที่จะเกิดขึ้นมาที่นี้ดีกว่า ว้ายกฤษดา เธอ ได้แล้ว เออเรื่อง
ลืมปิดคลิป
ผู้ชม ใช่ลืมปิดคลิปนะฮะเดี๋ยวก่อนนะที่เราดูมาจนถึงตอนนี้เนี่ยอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าก่อนหน้าจะมาถึงตรงนี้เนี่ยแล้วบอกกิจด้วยว่าเออฉันเนี่ยกับฟลุกเนี่ยไปเดินแถวเดวี่เพราะว่าเราจะไปดูเรื่องการเตรียมการการจัดงาน Pride และฉันก็คิดว่าเออวันที่เธอพาฉันไปงาน Pride เนี่ยซึ่งมันตรงกับวัน
นะ
วันที่ที่สี่สิงหาฉันก็จะไปทำงาน Pride ที่นู่นแต่ถ้าเธอจำได้กิจฉันกลับมาบ้านคืนวันเสาร์เนี่ยหลังจากเราที่จัดงานคุยกับคนไทยแล้วฉันก็สลบเลยแล้วเธอต้องลากฉันออกมาจากเตียงด้วยซ้ำตอนสิบโมงเช้าเพราะฉันฉันไปงาน Pride กิจด้วยแบบสลึมสลือมากเหนื่อยมากแล้ววันนั้นร้อนชิบหายแล้วเธอก็เอาฉันไปนั่งกลางแดดแล้วบอกตรงวันนั้นเลยแบบไม่มี mood ในการแบบอัดโครงอัดคลิปเลยแต่ว่าคลิปนี้มันจะไม่สมบูรณ์นะถ้าเราจะไม่พูดถึงเรื่องงาน Pride แล้วเราคิดว่าเราจะปิดคลิปตรงนี้กิจอ่ะไหนฉันให้เธอเล่าก่อนกิจว่าวันนั้นที่เราไปกันนะจริงเราไปกันหลายคนนะแต่ว่าอยากจะเชิญกิจมาคุยเท่านั้นว่ากิจบรรยากาศงาน Pride วันนั้นเป็นไงบ้าง
ก็งาน Pride ก็เป็นที่รู้กันเนาะว่าเป็นหนึ่งในงาน festival ที่ใหญ่ที่สุดในแวนคูเวอร์ที่แบบหลายๆคนตั้งตารอคอยไม่ใช่เฉพาะชาว แอล จี บี ที คิว พลัส อะไรเงี้ยฮะมันเป็นเหมือนงานเฉลิมฉลองที่ของประจำเมืองอย่างเงี้ยที่เหมือนพอถึงปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเหมือนถ้าเป็นเอ่อประเทศไทยก็อาจจะเหมือนอะไรล่ะสงกรานต์เนาะทุกคนออกมาแบบ celebrate กันมาแบบปาร์ตี้กันตามท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ประมาณนั้น
ก็โอเค
เออ
เป็นอย่างนี้หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะกิจฉันพยายามจะหยิบเสื้อ ตัวตัวที่ฉันใส่วันนั้น ประการที่สองไม่ได้กระแดะนะว่าทำไมอยู่อยู่ในบ้านแล้วฉันใส่แว่นดำแว่นอันนี้คือเป็นแว่น
อืม
Pride ที่ฉันได้จากงาน Pride วันนั้นด้วยกิจเออ
เพราะว่าไปนั่งติดริมขอบพาเลทขอบสนามก็เลยได้ของแจกมาเยอะแยะ
ผม ถูกต้องถูกต้องแล้วอันนี้คืออันนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากคือมันมีขบวนเดินผ่านเราเนี่ยก็จะมีของแจกเยอะแยะเลยแล้วก็ของแต่เป็นของกระจุกกระจิกอ่ะไม่ได้เกิดส่วนใหญ่จะเป็นสติ๊กเกอร์อะไรพวกเนี้ยที่แบบโปรโมทเรื่องเกี่ยวกับความเท่าเทียมกันทางเพศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สิทธิของ แอล จี บี ที คิว แล้วก็เนี่ยมันก็มีการแจกแว่นตรงแว่นตาแจกพัดอะไรแบบเนี้ยก็ก็สนุกดีเอาเลยเดี๋ยวขอเล่าบรรยากาศส่วนตัวก่อนนะกิจคือพูดจริงนะเราเนี่ยไม่ได้ไปงาน Pride ในหลายๆประเทศเยอะขนาดนั้นแต่ที่ไปครั้งที่แล้วเรารู้สึกว่าประทับใจมากเนี่ยก็คือที่ปารีสนะฮะคือหูยเธอฉันลงไปเดินกับขบวนเขาเลยนะแล้วฉัน dance กระจายเลยอะแล้วแบบมีการแบบสาดลงสาดน้ำตัวเปียกหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะมันเกิดช่วงซัมเมอร์ที่ปารีสนะแต่ว่าเอาบอกตรงของแวนคูเวอร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นขนาดสเกลเดียวกับที่เห็นที่ปารีสใช่ไหมกิจแน่นอนเพราะมันก็ต้องเล็กกว่าแล้วเราคิดว่าความ
ใช่
ตื่นตาตื่นใจความฉ่ำ ของแวนคูเวอร์เนี่ยแน่นอนก็สู้อย่างเมืองใหญ่ๆอย่างปารีสไม่ได้แต่ที่พูดนี่ไม่ได้บ่นอะไรหรอกคือเราคิดว่าแต่ละเมืองมันก็มี character ของมันเองอย่างแวนคูเวอร์เนี่ยเราคิดว่ามันมีความเป็นระเบียบในจุดหนึ่งนะมันไม่หวือหวาขนาดนั้นแต่ที่เราเห็นมากๆคือแต่ละองค์กรที่ลงมาเดินเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับสิทธิของ แอล จี บี ที คิว จริงๆอะไรแบบนี้
ใช่คือคือคือหลังๆเนี่ยงาน Pride เนี่ยมันจะมี criticism มันจะมีคำถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนึ่งก็คือว่าถูกทุนนิยม ถูกบริษัทใหญ่ๆต่างๆธุรกิจใหญ่ๆต่างๆเนี่ยครอบงำนะฮะมันทั้งที่จริงๆแล้ว
เออ
Pride เนี่ยมันเริ่มจากการที่เป็นเป็น political movement เนาะเป็นการประท้วงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังๆอ่ะมันเริ่มมีบริษัทใหญ่มาจ่ายเงินเพื่อเข้ามาร่วมแล้วก็เหมือนเป็นการโปรโมทบริษัทอะไรอย่างเงี้ย
ช้า
ก็คืออาจจะถูกวิจารณ์เยอะเออแต่ว่าของของแวนคูเวอร์ก็จะมีความพยายามรักษา Pride ดั้งเดิมนิดนึงว่าแบบเป็นอ่าเราไม่ได้เน้นความสนุกอย่างเดียวแต่ว่ามัน Pride is protest อะจริงๆแล้วอะไรประมาณนั้นครับ
เออ อ่ะนัดเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยเธอไปปรึกษาอากูมาใช่ไหมไหนกี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าที่มาที่ไปของ
อ่า
Pride ของที่แวนคูเวอร์เนี่ยเออมันมีที่มาที่ไปยังไง
อืม คืออ่ะก็อย่างที่รู้นะครับคือ Pride เนี่ยมันเริ่มที่แรกในโลกเนี่ย ที่ Stonewall ที่นิวยอร์กนะในที่ใน
เออ
Greenwich Village อันนี้คิดว่าหลายๆคนก็คือรู้ละเออมันเป็นการประท้วงกฎหมายที่คอยจับคนที่เป็นเพศเดียวกันแล้วก็มี
เออ เป็น
sexual activity ด้วยกันมีเซ็กด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเข้าคุก
เขาจะคำนี้บอกเบี่ยงเบนทางความเบี่ยงเบนทาง
เบี่ยงเบนทางเพศเออจับอ่ะพูดง่ายๆพูดภาษาบ้านๆไทยๆคือจับกระเทยเข้าคุกอ่ะ
เบนทางเพศ นี่กิจถ้าเกิดโชคดีนะที่ฉันเป็นเด็กกว่านั้นฉันไม่ได้เกิดในยุคนั้นไม่งั้นฉันคงติดคุกหัวโต
อ่าก็คือปีหนึ่งเก้าหกเก้าใช่ไหมที่ Stonewall ที่นิวยอร์กก็มีการประท้วงแต่ของแคนาดาเนี่ย Pride เนี่ย มันจะเริ่มหลังจากที่กฎหมาย sodomy เนี่ยถูกยกเลิกไปแล้วก็คือคนเพศเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะมีกิจกรรมอะไรทางเพศด้วยกันได้ปกติแต่ว่ามันก็ยังมี stigma ทางสังคมต่างๆอยู่ใช่ไหมครับสังคมก็อาจจะไม่ได้ยอมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือของแคนาดาเนี่ยยกเลิกกฎหมายตัวเนี้ยปีหนึ่งเก้าหกเก้า แต่ Pride ครั้งแรกในแวนคูเวอร์เนี่ยจัดปีหนึ่งเก้าเจ็ดสามหลังจากนั้นสี่ปี
อืม อืมแล้วหลังจากนั้นจับ
แต่แต่การจัดครั้งแรก
เออ
อืมจัดครั้งแรกเนี่ยมันไม่ได้เป็นลักษณะของการเดินขบวนแบบที่เราเห็นทุกวันนี้มันเป็น เป็นการปิกนิก เป็น art exhibition อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆประมาณนั้นครับ
เออ นี่เธอเธอใช้คำว่า sodomy ก็เป็นคำที่ฉันเกลียดมากนะ คือ sodomy มันเป็นคำภาษาอังกฤษที่มันควรจะต้องถูกโละออกไปจากพจนานุกรมได้แล้ว
<laughs> อืม
คือ sodomy เนี่ยมันมันมีความหมายของการ อันนี้เป็นวิชาการนะ คือฉันไม่ได้ทะลึ่งนะ เป็นการร่วมเพศกัน
อืม
ทางทวารหนัก คือ
อืม
นึกออกไหมคือคือศัพท์มันมันเป็นศัพท์ที่มันจังไรอ่ะเออแล้วศัพท์ศัพท์นี่มันยังมีอยู่นะกิจโดยเฉพาะในประเทศ
เพื่อนบ้านของเราด้านด้านล่างๆหน่อยนิดนึงอะไรเงี้ย
เออโธ่แล้วแบบว่าไม่ยังเคยยังมีแบบเอาฝังเอาฝังให้เหลือหัวมาเอาเอาหินปาด้วยเลยแบบนี้คือเอาละเอาละเอาละแต่แต่แต่เราคิดว่า Pride ในในยุคปัจจุบันเนี่ยคือมันมันเอาละมันก็ในสุดก็เป็นการ protest นะในความเข้าใจของเรา ก็อาจจะสมชื่อ Pride นะวันนี้นะคือความภาคภูมิใจในการออกไปเดินบนถนน แล้วก็บอก
ใช่เพราะอืมอืม เพราะว่า
telling the world ว่าฉันเป็น แอล จี บี ที คิว แล้วไง so what นึกออกมาเราต้องการสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกับเอ่อคนเพศอื่นๆอะไรแบบนี้
อืม ครับเพราะว่าอย่างอย่าง Pride ที่แวนคูเวอร์อาจารย์ก็น่าจะเห็นนะว่ามันไม่ได้มีเฉพาะธุรกิจใหญ่ๆนั่นนู่นนี่ซึ่งเขามาอยู่แล้วแหละอะไรเงี้ยเนาะแต่มันก็เราก็จะเห็นเช่นกลุ่ม refugee ที่มาจากเอ่อตะวันออกกลางบ้าง
เออ อินเดีย
มาจากเอ่ออินเดียมาจากยูเครนนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ฉันเห็น มีเยอะมีมีกระเทยจีนด้วย
เออ ใช่มีกระเทยจีน
ลำพัดใหญ่เลยโอ้
เออแต่ แล้วเราก็จริงๆเราก็อยากมีกระเทยไทยไปเดินเนาะแต่ว่า <laughs> อาจจะ
ฉันบอกเธอแล้วอ่ะแต่ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวขอพูดนิดนึงคือ เรื่องนี้ที่เราจะไปงาน Pride กันเนี่ยเราคุยกับกิจเราปรึกษาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่าเราจะจัดงานเออเจอคนไทยเนี่ยในวันเสาร์ที่สามเรายังบอกกิจว่าให้กิจหรือว่าเราจะจัดงาน Pride คือมันถึงจัดจริงๆ คือเอาชื่อกลุ่มเราเนี่ยไปลงทะเบียนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของขบวนเลย
อืม
แล้วไปเดินสวยๆฉ่ำๆ
อืม
ตอนแรกก็เป็นไอเดียดีนะ แต่ว่าแต่กิจก็มาบอกว่าเอออาจารย์ถ้าจัดงานติดกันสองวันเนี่ยแล้ว manpower เราไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเราจะตายซะก่อนแล้วงานมันเป็นงานหนักทั้งสองงาน
อืม ใช่
งานวันเสาร์เนี่ยมันเป็นงานที่หนักมากเพราะว่ามันต้องโหยเธอต้องแบ่งงานกันต้องจองสถานที่ต้องหาอาหารต้องเตรียมนึกออกมาเดี๋ยวแกะเพราะฉะนั้นกิจบอกว่าอาจารย์ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน
อืม ครับ อืม อืม เพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วเป็นคนไทยน้องๆคนไทยอยู่ที่อยู่แวนคูเวอร์สนใจจะจัด Pride อะไรเงี้ยจริงๆก็
มาคุยกับพี่กิจ
ยื่นใบสมัครลงไปได้เพราะว่าการสมัครมันก็ไม่ใช่ง่ายนะมันเหมือนมันต้องเขียน essay เลยอะ เขียน essay อธิบายเลยว่าทำไมถึงอยากร่วมนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่ใช่ว่าแบบเดินไปจ่ายค่าสมัครแล้วเขาจะให้เดินอะ
เออ ว่าทำไม แต่ฉันคิดว่ายังไงมันต้องมีกิจเพราะในเมื่อเราดูขบวนแล้วเนี่ยเราเห็นอย่างที่บอกใช่ไหมเราเห็นอินเดียเราเห็นจีนเราเห็นตะวันออกกลางแล้วเราเห็นประเทศหนึ่งในประเทศประเทศอาเซียนนั่นคือ
เออ อ่า ฟิลิปปินส์ซึ่งเต้นแรงมาก
ฟิลิปปินส์ถูกต้อง ในเมื่อมีกระเทยฟิลิปปินส์ทำไมมันถึงไม่มีกระเทยไทยอะไรแบบนี้ไม่ได้เออปีหน้ายังไงก็ฝากน้องๆที่อยู่ที่แวนคูเวอร์ใครที่สนใจนะฮะก็อยากให้ step step ออกมาเป็นตัวแทนอาจจะเอาละอาจจะไม่จำเป็นต้องปรึกษาพี่กิตหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ยินเรารู้ว่าจะมีใครไปเดินขบวนอย่างเป็นทางการเนี่ยเราก็ยินดีเข้าไปช่วยเข้าไปสนับสนุนอะไรแบบนี้แต่เราคิดว่ามันจะถึงเวลาแล้วที่จะมีเอ่อ representation นะฮะจากประเทศไทยนี่มันตลกมากกิตฉันดูกับเธอเนี่ยมหาลัยเธอเนี่ย ยู บี ซี มีคนออกเดิน สามสี่ คนเองมันกระจอกงอกๆไงวะ โอ้
ประหยัด
จริง
ประหยัด
เอออี
เป็นมหาลัยอย่างพอเพียงตามรอยพ่อหลวง
มหาอีมหาลัยนี่มันเป็นมหาลัยพอเพียงจริงเอาล่ะเหลืออีกเล็กมาก
ก็จริงๆจริงๆจริงๆจะมีเรื่องพูดเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะก็คือว่ามันเป็นอีเวนท์ที่เรียกว่าแบบใหญ่ที่สุดของ แอล จี บี ที ในในฝั่งตะวันตกของแคนาดาแล้วก็อย่างก็อย่างที่รู้กันนะว่าแคนาดาเป็นประเทศที่สี่ในโลกที่ legalize ไอ้ สมรสเท่าเทียม
แจ็ค
เนาะเออหลังแล้วแล้วเป็นประเทศแรกนอกยุโรปด้วยหลังจากอ่าเนเธอร์แลนด์เบลเยียมแล้วก็สเปน ละนานละตั้งแต่ปีสองพันห้าอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบปีละ
เรารู้สึกว่าเราก็ดีใจที่ได้ไปอยู่งาน Pride ที่แวนคูเวอร์เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราฝันไว้เสมอว่าเอ่อการเดินทางต่างประเทศของเราเนี่ยถ้ามันเผอิญมันไปลงล็อกกับงาน Pride ประเทศไหนเนี่ยเราก็อยากเข้าไปร่วมคือเราอยากเห็นงานชุมนุมแบบนี้และเธอจริงๆแต่มันการไปงาน Pride แต่ละประเทศเนี่ยมันมันสะท้อนถึง character ของเมืองนั้นๆด้วยนะใช่ไหมฮะเราก็อยากไปเห็นเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
character ของแต่ละเมืองที่มันต่างกันไปเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีบอกตรงที่ได้ไปมีส่วนร่วมในงาน Pride ด้วยคือถึงแม้ว่าฉันอาจจะไม่เต็มร้อยวันนั้นนะเออฉันนั่งแบบเป็นคุณหญิงเลยแล้วก็กางร่มเพราะแดดร้อนมากแต่บอกตรงมันมันมันก็สนุกอะนะฮะแล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยคงจะได้มีโอกาสกลับไปที่เออแวนคูเวอร์แล้วก็ไปร่วมงาน Pride อีกอากิจมีอะไรจะส่งท้ายนิดนึงมา
อยากให้ทุกคนตระหนักเฉยๆว่างานการเดิน Pride หรืออะไรเนี่ยมันมีต้นกำเนิดเนี่ยมาจากการประท้วงมันไม่ใช่แค่การที่เรามาเฉลิมฉลองเพื่อความสนุกอย่างเดียวเออมันมันเป็นการประท้วงเพื่อให้ให้คนที่เป็นเอ่อ
ยังไง เออ ใช่
แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยได้มีสิทธิ์มีเสียงเท่ากับคนอื่นด้วยเวลาเราฉลองเนี่ยเราก็อยากให้มีสำนึกตรงนี้ไปด้วย
เอาละค่ะคือคลิปนี้เป็นคลิปที่บอกว่า mix match มากเธอกิจก็เอาเป็นว่าเออพอหอมปากหอมคออันนี้ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายที่ออกมาจากแวนคูเวอร์ยังไม่รู้จะกลับไปแวนคูเวอร์เมื่อไหร่แต่ว่าผมกับกิจเนี่ยยังมีภารกิจกันในการไปทางฝั่ง
อืม
East Coast ของแคนาดาซึ่งเดี๋ยวจะบอกรายละเอียดในโอกาสหน้าก็แล้วกันแต่วันนี้กิจเราคิดว่าเวลาเหมาะสมแล้วที่เราจะปิดคลิปนี้ <laughs> ปิดสักทีไม่งั้นปิดไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะท่านผู้ชมขอบคุณมากที่ติดตามเรามาในคลิปนี้วันนี้เราสองคนฮะผมเนี่ย PAVIN จากเกียวโตกิจเนี่ยตอนนี้นั่งอยู่ที่นครแวนคูเวอร์เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอากิจบ๊ายบายท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ในในแถบนี้เนี่ยมีการมันมีการตั้งชื่อ ไอ้ สิ่งสาธารณูปโภค
ให้เป็นชื่อของ Royal Royal
อะไรแบบนี้หรือเปล่ามีพระราชปรัชญาของในหลว่งนะฮะก็เออเอาไงอีกอ่ะ
ใช ใช่ อืม
เออ winter ตรงเนี้ยมันจะเป็นมันก็คนเยอะไหม ตรงนี้เป็นหนึ่งในที่ที่น่าสนใจมากครับของนครแวนคูเวอร์คือเป็นศูนย์รวมของผู้ไร้บ้านนะฮะ
ที่ที่ไทยครับผมที่กำลังจะลี้ภัยนี่เป็นหมอแผนกฉุกเฉินครับแล้วก็ช่วงที่มีโควิดมันก็มีเรื่องวัคซงวัคซีนอะไรเงี้ยบังเอิญเนี่ยมีการเกิดข้อพิพาทในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย
อ่ะโอเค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 
ใช่ครับกับกับบุคคลท่านหนึ่ง
อีเหรียญทองเนี่ยจัดการมันไปหลายรอบแล้วนะฮะรอบที่มันล่าสุดเนี่ยคือมันจะไปตั้งรกรากที่ออสเตรเลียก็เลยจัดการจัดการหนักเลยคือขอความร่วมมือทั้ง media นะฮะทั้งชุมชนไทยในออสเตรเลียไล่มันออกจากออสเตรเลียอีผี
ก็คือแบบค้น Google เลยครับว่าว่าจะต้องแบบทำยังไงลี้ภัยยังไงใช้
แล้วก็ไม่รู้จักใครด้วยที่นี่
ไม่รู้จักครับมาถึงคือศูนย์เลย
เธอเธอยังไม่รู้จักกฤษดาเหรอ
ไม่ไม่รู้จักเลยครับตอนนั้นไม่รู้จัก
กฤษดาเขาเป็นเอเจนต์นะ วิ่งกันวิ่งกันวิ่งกันวิ่ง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  ในระหว่างที่รอเนี่ยมีความช่วยเหลือจากรัฐบาลของบริติชโคลัมเบียป่ะ
เออจริงๆ จริงๆเท่าที่ผมฟังมามีแต่ว่าผมไม่ได้ขอคือคือตอนนี้ผมผม plan สองอย่างคือถ้าสมมติว่าเอ่อ เรียนหมอไม่ได้ครับ
เธอเธอเราเราถูกเราถูกคนไร้บ้านเขาเขาโหเราอะเธอเออดูดิเออ